ขอกล่าวคำแรกเลยครับว่าสวัสดีสวีดัสสวัสดีสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับมาถึงก็เขาเรียกว่าอวยพรปีใหม่กันก่อนเลยเนาะปีใหม่ปีนี้นะครับเดือนมกรานี้นะมีเกมที่เข้มข้นแน่นอนนะเกมนี้เป็นเกมเรียกว่าเป็นเกมดังจะเรียกว่า Triple A เลยก็ได้นะทั้ง4เกมเลยนะครับ เป็นเกมที่ผมคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วก็ทางเรานะครับพ่อลูกเล่นเกมนะครับได้คัดสรรเกมที่น่าสนใจ4เกมเน้นๆแบบจังๆมาเลยดีกว่าไอ้แบบว่าเกมที่แบบกล้องก้องแกล้งเดินต้องแดงต้องแดงถ้าไม่อยากดูอยู่แล้วเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้น4เกมนี้เป็น4เกมที่คัดหัวกะทิมาเลยเราเอาแบบเด่นๆมาเลยน้ำจงน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรแล้วไม่เอาทั้งนั้นอ่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ยอดซับของเรา1,000 กว่าแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เลยเนื่องจากจำนวนชั่วโมงนะครับยังดูไม่ครบนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากสมัครสมาชิกไว้เลยนะครับด้านล่างในรู้สึกจะ20 บาทเองถ้าเกิดว่าท่านสมัครสมาชิกไว้นะครับท่านจะได้ดูคลิปแต่ละเดือนนะครับก่อนใครนะครับซึ่งจะเป็นคลิปบอกว่ามีแนะนำเกมอะไรมาใหม่ในแต่ละเดือนซึ่งท่านจะได้ดูก่อนผู้อื่นแน่นอนนะครับถ้าท่านเป็นสมาชิกของเรานะครับก็มีหลายขั้นด้วยกันนะสมาชิกกดดูด้านล่างได้เลยเหมือนเดิมนะครับเช่นเดิมนะ ในคลิปนี้นะครับเราจะได้เรียงเกมนะครับจัดสรรตามวันวางจำหน่ายไว้แล้วนะครับว่าทั้งหมด4เกม เพื่อที่ท่านจะได้วางแผนการใช้เงินนะครับอย่างเป็นระเบียบนะครับว่า4เกมนี้มีเกมไหนออกก่อนออกหลังยังไงแล้วก็ราคาคร่าวๆนะครับผมประมาณเท่าไหร่บ้างนะเราก็บอกเป็นบางเกมนะครับเท่าที่เราจะหาข้อมูลมาได้อย่างสะดวกเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับกดติดตามไว้เลยมาดูกันเลยดีกว่าครับว่า4เกมนี้มันมีเกมอะไรกันบ้าง
เกมที่ 1 Donkey Kong Country Returns HD
Donkey Kong Country Returns, originally released on the Wii system, is barreling onto Nintendo Switch in HD. The villainous
โดยจะเป็นการกลับมาอีกครั้งในรูปแบบ HD ของดอนกี้และดิดดี้ค
the local wildlife and stolen Donkey Kong's precious banana hoard.
อง กลับมาอีกครั้ง กับการผจญภัย แบบ Donkey Kong Country Returns HD ซึ่งเคยเปิดตัว ครั้งแรกแล้วบนเครื่อง
Obstacles in the way.
Wii
Stomp 'em,
และพวกวายร้ายทิกกี้ ทักทริบบี้ขโมยก้องกล้วยล้ำค่าของดอนกี้คองทำให้ค
pound 'em, and roll on through.
องสองตัวต้องไล่กระทืบพวก เขาและไล่
Each level is filled with hijinks, but they're no match for these top bananas.
ตามไป
From manic minecarts
โดยเกมจะสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่น co-op ก็ได้
rocket barrels,
และในการผจญภัยที่เต็มไปด้วยเรื่องว้าวุ่นนี้ ผู้เล่นสามารถ เหยียบสิ่งกีดขวางขับรถเหมืองแร่พุ่งทะยานไปข้างหน้า
hitching a ride already. There are plenty of transportation methods available.
บินสูงขึ้นด้วยถัง จรวดหรือแม้แต่ขี่ลัมบี้เดอะไลโน่ก็ได้
Pass a Joy-Con controller to a buddy for two-player local co-op.
นะครับผม
80 of the deepest levels are in store,
โดยตัวเกมจะ มีด่าน 80 ด่าน รวมถึงด่านเพิ่ม
including the additional levels from the Nintendo 3DS version.
เติมจากเวอร์ชัน Nintendo 3DS เมื่อ Donkey Kong Country Returns HD โหนตัวลงมาเครื่อง Nintendo Switch
Donkey Kong Country Returns HD
ในวันที่ 16 มกราคม 2025 อย่า
swings onto the Nintendo Switch system January 16th.
ลืมไปจับจองกันนะครับ เกมที่ 2 Dynasty Warrior Origin
Men who may one day bring about order. Until then, you must adapt to
โดยหลังที่เกมแฟรนไชส์นี้เขาได้เละเทะกันมาแล้วนะครับ เขาก็ได้เปิดตัวภาคใหม่ชื่อ Dynasty Warrior Origin โดยภาคนี้จะเป็นภาคต่อของ Dynasty Warrior ที่จะเปิดตัวในปี 2025 นะครับ เกมนี้จะนำเสนอเนื้อเรื่องใหม่จากซีรีส์หลักโดยมุ่งเน้นไปที่ฮีโร่ตัวใหม่นะครับในจินตนาการของเรา ผู้เล่นจะใช้ในการติดตามยุคสามก๊กจีนโบราณภายในเกม เป็นการติดตามเนื้อเรื่องของตัวละครใหม่ของเรา โดยจะมีเนื้อเรื่องจากสามก๊กเหมือนเดิมนิดหน่อยนะครับ
The die has been cast. All that remains is to see this through.
โดยตัวเกมจะราคา 2,050 บาท ลงวางจำหน่ายวันที่ 17 มกราคมนะครับผมให้กับเครื่อง PS5 เกมที่ 3 Final Fantasy 7 Rebirth
The reunion when worlds merge. Good, Aerith. Pray.
โดยซีรีส์เกมนี้นะครับ จะเป็นเกมต่อจาก Final Fantasy 7 อีกทีหนึ่ง ซึ่ง 7 ก็รีเมคมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับคนที่เคยเล่น Final Fantasy แล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนเสริมภาคต่อของภาค 7 ของเรา ก็มาซื้อกันได้ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Final Fantasy นะครับ ไปซื้อภาค 7 เล่นก่อนนะครับ โอเคครับ
Not on my ship.
There will be consequences.
Now, make us proud.
She'll go far.
Hey, get a room, will ya?
Take care of Aerith for me.
Fire!
Cloud, bring me the black materia.
Cloud, whatever happens, I'm here for you.
No!
โดยราคาโดยประมาณของเกมนี้นะครับ จะมีให้เราจับจองกันในราคาราวๆ 1,570 บาทนะครับ และจะลงให้กับเครื่อง PS5 นะครับผม Exclusive ด้วย
Pete, you seeing this?
เกมสุดท้ายแล้วนะครับ Marvel Spider-Man 2
Miles, are you finally ready to join us?
Come on, Miles! We need to hurry!
โดยเกมนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเกม Spider-Man 2 ของเราที่เราได้เล่นกันไปแล้วนะครับ ของชาว PlayStation แต่จะไปลงให้กับชาว PC แทนนะครับ แล้วชาว PC ก็กำลังจะได้เล่นกันในเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องนะครับ คลิปช่องเรามี และตัวเกมก็จะวางขายให้กับ PC ในวันที่ 30 มกราคมนะครับผมใน Steam
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ4เกมที่เราคัดมาเชื่อว่าโอ้พี่น้องหลายคนคงจะแบบว่าตั้งตารอกันเลยทีเดียวเราได้เรียงเกมตามวันวางจำหน่ายไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนในการใช้เงินนะครับว่าจะซื้อเกมไหนก่อนหลังยังไงดีใครสนใจเกมไหนนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มีระบบใหม่ของเรานะครับจริงๆมันไม่ใหม่มันนานแล้วล่ะเราก็มีระบบสมัครสมาชิกนะครับตอนนี้ก็มีสมาชิกท่านแรกของเราแล้วเป็นน้องดุ๊กนะครับขอบใจน้องดุ๊กด้วยนะ
นี่นะครับ
อ่ะแล้วก็
โดยสมาชิกของเรานะครับ จะมีขั้นตึงจัดที่จะได้การตอบกลับสมาชิกแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็แชทสำหรับสมาชิกเท่านั้น แล้วก็ป้ายสนับสนุนของเรา แล้วก็อีโมจิของเรา อันนี้คือขั้นราคา
ครับ
50 บาท
ครับ
ตึงจัด ส่วนต่อไปเป็นตึงเปียะนะครับ จะได้วิดีโอสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร แล้วก็การกล่าวถึงสมาชิกละขั้นนี้นะครับ ในทุกๆวิดีโอของเรา แล้วก็กิฟต์สุดพิเศษ แล้วก็การอัปเดตรูปภาพและสถานะสำหรับสมาชิกเท่านั้น ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้แพงอยู่ คือโคตรโหดโคตรตึงนะครับ จะได้การเชื่อมต่อบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็ของขวัญสำหรับสมาชิกเป็นของขวัญพิเศษจากทางเรานะครับ
ครับผมซึ่งเรามีของขวัญจริงๆนะแต่สมาชิกขั้นต่ำก็แค่50 บาทเอง
ใช่ครับ
นะแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมันมีความน่าสนใจแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะเพื่อที่ว่าเดือนหน้าคลิปของเรานั้นจะได้ส่งไปหาท่านเลยท่านไม่ต้องมานั่ง search ว่ามีเกมเดือนใหม่ในแต่ละเดือนนะเกมอะไรบ้างและส่วนสมาชิกของเรานะครับแน่นอนท่านจะได้ดูวิดีโอนี้ก่อนใครครับผม
ใช่ครับ ที่เสียงผมแปลกๆนี่ไม่ใช่นะ เป็นหวัดครับ
ครับเป็นทั้งพ่อทั้งลูกแหละครับพ่อลูกเล่นเกมแม่งติดกันเลยขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขกับการชมคลิปและก็เล่นเกมนะครับผมจะเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีครัับเย้
บ